ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม การจัดงานขายของธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงเป็นวันที่สองนะครับผมเองนั้นก็จะประจำอยู่ที่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงพี่น้องเกษตรกรมีเรื่องที่สงสัยต้องการข้อมูลอะไรก็เรียนเชิญนะครับเราจะอยู่ตั้งแต่เช้าถึงเย็น แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานขายของธนาทรัพย์การเกษตรกระทิง พรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็จะไปประจำกันอยู่ที่ร้านพฤกษพันธ์ห้วยสะท้อน ในงานขายของชัยพฤกษ์นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ มาดูข่าวด้านการประชาสัมพันธ์นะครับกับการจัดงานขายของกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในเดือนพฤษภาคมและในเดือนมิถุนายน คือในส่วนของทุกๆปีนะครับหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเราก็ก็จะมีการจัดงานขายขึ้นมาเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้มีโอกาสซื้อสินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็เป็นรายการพิเศษ นั่นหมายความว่าเราก็จะเชิญบริษัทมาร่วมกันในการจัดบูธออกจัดงานขาย ซึ่งในรายการพิเศษเหล่านั้นก็อาจจะมีทั้งในด้านของรายการแถมเช่นรายการสามแถมหนึ่งรายการห้าแถมหนึ่งรายการสิบแถมหนึ่งหรือแถมสองจากผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนั้นคือส่วนของรายการแถมในผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของรายการที่อาจจะเป็นการสะสมยอดแล้วก็มีรายการทัวร์ต่างประเทศหรือว่ารายการอื่นๆรวมถึง รายการแจกแถมต่างๆซึ่งในกำหนดของเราก็จะแบ่งออกเป็นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย เราก็จะเริ่มต้นที่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิง ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงก็จะร่วมกับบริษัทต่างๆนะครับยี่สิบกว่าบริษัทจัดงานขายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม และก็วันอังคารที่ ยี่สิบแปด สองวันนะครับกับธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงผมย้ำครับจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด และอังคาร ยี่สิบแปด พบกันที่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงแจ้งนะครับว่าเราก็ย้ายไปเปิดสถานที่ใหม่เพื่อให้สะดวกกับการให้บริการกับพี่น้องเกษตรกร จากนั้นเราก็จะมาจัดงานขายร่วมกันนะครับกับ ร้านพฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อนในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า และพฤหัสที่ สามสิบ พฤษภาคม โดยในส่วนของการจัดนั้นก็จะเป็นการจัดรายการพิเศษมากมาย รายละเอียดนั้นเราก็คงจะนำเสนอต่อไปภายหลังก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าพฤกษภัณฑ์ก็จะจัดในส่วนของบริเวณหน้าร้านและ ในส่วนของ ด้านฝั่งโกดัง ซึ่งก็จะมีบริษัทมาร่วมกิจกรรมในการจัดงานขายในครั้งนี้มากมายครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ร้านพฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนก็จะเป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า และพฤหัสที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ จากนั้นเราก็จะไป จัดงานขายกันอีกสาขาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือธนาทรัพย์มะขาม ธนาทรัพย์มะขามก็จะได้ร่วมกับบริษัทต่างๆในการจัดงานขายในวันพฤหัสที่ สามสิบ และศุกร์ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ก็จะมีบริษัทเข้ามาร่วมในการจัดงานขายกว่า ยี่สิบ กว่าบริษัท แล้วก็จะมีรายการพิเศษมากมาย ซึ่งในส่วนของรายการพิเศษรวมการสะสมยอดหรืออะไรก็ตามครับ ผมก็อยากจะเรียนว่าพี่น้องเกษตรกรก็จะมีโอกาสที่ได้มารับในส่วนของเอ่อรายการพิเศษต่างๆตรงนี้ ก็อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรนั้นจะเป็นผู้เลือกในแต่ละบูธแต่ละบริษัทไป จากนั้นนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ต่อเลยสำหรับการจัดงานขายในเดือนมิถุนายน เดือนมิถุนายนก็จะเป็นการจัดงานขายของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to นะครับ เป็นวัน Shopping Day ที่เราเคยจัดกันตอนนี้ เราก็จะมาจัดในวันพุธที่ สิบสอง และพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน ผมย้ำนะครับ พุธที่ สิบสอง และพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน เราพบกันที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ในส่วนของกิจกรรมต่างๆหลายๆบริษัทนั้น ก็ถือว่าเป็นแต่ละส่วนที่พี่น้องเกษตรกรก็คงได้มีโอกาสมาเดินดูสินค้ามาเลือกซื้อแล้วก็มารับรายการพิเศษ จากในส่วนของวันพุธที่ สิบสอง พฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน เราก็จะไปจัดงานขายอีก สาขาหนึ่งนั่นก็คือชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง โดยในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะจัด งานชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลในวันอังคารที่ สิบแปด และพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน ในส่วนของการจัดงานของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงนะครับ ก็จะจัดบริเวณอาคารใหม่ด้านหน้า พี่น้องเกษตรกรที่ผ่านชัยพฤกษ์ขลุงก็จะเห็นนะครับว่าด้านฝั่งขวามือนั้น ถ้ามาจากไฟแดงจะไปทางตรอกรองก็จะด้านขวาก็จะเป็น ลง อา อา ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นสถานที่จัดงานเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้สะดวกในการจัดงานขายชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลในวันอังคารที่ สิบแปด และพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน อันนี้คือรายการของเดือนมิถุนายน และก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าในหลายๆสาขานั้นอาจจะยังไม่ได้จัดงาน แต่มีรายการพิเศษตลอด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ชัยพฤกษ์ตรีรัตน์ ก็จะเป็นการจัดรายการพิเศษทั้งเดือน พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะไปเลือกดูสินค้ารับรายการพิเศษ แล้วก็ลุ้นรางวัลใหญ่ได้ทันทีนะครับ อันนี้คือ ในส่วนของ ชัยพฤกษ์ ตรีรัตน์ สำหรับในการจัดงานขายของกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขานะครับ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดก็จะร่วมในการจัดรายการพิเศษ ในรายการพิเศษนั้น ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าจะเป็นโอกาสที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับรายการ เป็นการลดต้นทุนการผลิต คือเราจะได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ และก็ประหยัดต้นทุนของเรา เรามาดูรายการครับจากในกลุ่มของปุ๋ยทางใบคือปุ๋ยไบโอเมอร์ หลายท่านอาจจะถามว่าปุ๋ยไบโอเมอร์ ดีตรงไหนหรือมีอะไรพิเศษอย่างไร เราก็ตอบได้เลยครับว่าปุ๋ยไบโอเมอร์นั้นจะประกอบด้วยธาตุอาหารหลัก และก็มีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอยู่ในตัวปุ๋ย รวมถึงมีตัว humic acid ที่จะไปช่วยในการซึมซับ มีสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้จึงจะสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปุ๋ยไบโอเมอร์ขนาด ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ หนึ่งกระสอบแถม สอง กิโล แต่ถ้าเป็น ห้ากระสอบจะแถม หนึ่ง กระสอบก็เป็นรายการ ห้า แถม หนึ่ง ถือว่าเป็นรายการใหญ่ทีเดียว ในด้านของปุ๋ยไบโอเมอร์ไฮเคก็คือ โพแทสเซียมสูงนะครับ หนึ่ง ถัง แถม หนึ่ง กิโลกรัม ห้า ถังแถม หนึ่ง ถัง อย่างเช่น เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ ก็คือไบโอเมอร์ไฮเค ถังหนึ่งก็เป็นถังขนาดบรรจุ สิบ กิโลกรัม ในส่วนของผลิตภัณฑ์ชีวภัณฑ์ ฮอร์โมนและธาตุอาหารนะครับ คือรวมกันเลยท่านก็ตัดสินใจง่าย ในส่วนของคำว่าชีวภัณฑ์ก็อย่างเช่นในส่วนของตัวไตรซานเป็นการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับในการควบคุมโรคไฟทอปธอรา มีลามิน่าเป็น กลุ่มของเชื้อแบคทีเรียที่ใช้ในกลุ่มทั้งเชื้อราและแบคทีเรีย อันนี้ในกลุ่มโรคพืช มีในส่วนของ ตัว ยาเชื้อในกลุ่มของแมลงนะครับ ก็จะมีบัวเลียในการควบคุมเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง มีไรซินัสในการควบคุมเพลี้ยหอย มีเมทาซานในการควบคุมด้วงหนอนและก็ไร นี่เนี่ยคือในกลุ่มของชีวภัณฑ์ในการควบคุมแมลง ถ้าในกลุ่มของธาตุอาหารนะครับ ก็จะมีในกลุ่มของเทรส มีเทรสสังกะสี มีในส่วนของ เทรสแคลเซียมโบรอน มีในส่วนของธาตุอาหารอื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของเทรส เอส พี มีเทรสแมกนีเซียม เทรสก่อนครับ ในกลุ่มนี้เนี่ย รายการพิเศษก็จะเป็นรายการ หนึ่งถังแถมสองกิโลกรัม ห้าถังแถมหนึ่งถัง เรารับสิทธิ์กันวันนี้ได้นะครับ ที่การจัดงานขายในกลุ่มชัยพฤกษ์ในทุกสาขาเป็นรายการเดียวกันทั้งหมด ในส่วนของสาขาที่ไม่ได้จัดงาน อย่างเช่นอาจจะเป็นหน้าวัดเขตนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของตรีรัตน์ ท่านสามารถที่จะรับสิทธิ์ตรงนี้ได้ในทุกสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ นี่คือรายการพิเศษจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดกับงานขายประจำปีของกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมากทั้งดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาคือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพรวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระมาต่อกันได้เลยครับ เรามาดูรายการพิเศษนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าในส่วนผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนั้น จะเป็นกลุ่มของธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของธาตุอาหารที่ให้ทางดิน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของ ที เค Plus เป็นกลุ่มของสารปรับปรุงดินและสารกระตุ้นระบบราก ที เค ซอยหนึ่ง บำรุงใบ ที เค ซอยสอง สะสมความสมบูรณ์ ที เค ซอยห้า บำรุงผล ที เค ซอยหก เร่งให้ใบแก่ เซอร์คอนเป็นแคลเซียมสังกะสีกระตุ้นระบบรากและก็สร้างใบอ่อน เป็นรายการพิเศษในช่วงเฉพาะวันที่แต่ละสาขาจัดงานขายเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นรายการสามแถมหนึ่ง สามถังแถมหนึ่งถัง อันนี้เป็นส่วนรายการพิเศษสุดๆ ผมย้ำนะครับว่า เป็นรายการเฉพาะวันที่มีการจัดงานขายเท่านั้น ในส่วนของกลุ่มอาหารเสริมทางใบ ในกลุ่มของอาหารเสริมทางใบนั้นก็จะแยกเป็นสองผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์ โดยปกติก็จะเป็นกลุ่มของ ที เค Cal มี Hi-Max แล้วก็ในส่วนของสังกะสีก็คือ ที เค ซี ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นรายการพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีบางผลิตภัณฑ์เป็นสามแถมหนึ่ง แล้วก็จะมีรายการห้าแถมหนึ่ง อย่างเช่นผลิตภัณฑ์พิเศษอย่างเช่นสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโน ที เค Booster มีในส่วนของนิป มีในส่วนของธาตุอาหารเสริมเข้มข้นคือซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต และก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์ในสารเสริมประสิทธิภาพคือสารจับใบ ซึ่งได้มาจากพืชนั่นก็คือซุปเปอร์แอคชั่น รายการตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบนะครับ เพราะท่านจะได้รับ รายการพิเศษ ในปีนี้มีแค่ครั้งนี้เท่านั้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นการจัดงานขายประจำปี พี่น้องเกษตรกรก็จะได้รายการพิเศษในรายการสามแถมหนึ่ง ห้าแถมหนึ่ง จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร แต่ ท่านที่จะรับสิทธิ์ก็ต้องย้ำว่า ท่านจะต้องไป จัดหาจัดซื้อเฉพาะวันในแต่ละสาขาที่จัดงานเท่านั้น นี่คือรายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร สำหรับในส่วนของการจัดงานขายเนี่ยเราสามารถที่จะแยกผลิตภัณฑ์ออกได้ในสองส่วนใหญ่ๆหลักๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นปัจจัยที่ใช้มาบำรุงต้น เพื่อการส่งเสริมการเจริญเติบโต ในส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการปกป้องคุ้มครองพืชหรือผลผลิตของเราไม่ให้เสียหาย เสียหายจากอะไร เสียหายจากภัยธรรมชาติ เสียหายจากสิ่งแวดล้อม เสียหายจากศัตรูพืช นั่นประมาณนั้น แต่ถ้าเราเจาะลงไปในด้านของเอ่อการที่เราจะเลือกหาเนี่ย มันก็มีองค์ประกอบสำคัญก็คือรายการพิเศษ รายการพิเศษตรงนี้เป็นการซื้อผลิตภัณฑ์แถมผลิตภัณฑ์ ผมยกตัวอย่างเช่นอ่ะ วันนี้ เรามาที่ธนาทรัพย์กระทิง เราต้องการสารปรับปรุงดิน เราต้องการสารเรียกราก เราต้องการสารที่ใช้เพื่อปรับโครงสร้างของดินเพื่อให้รากเจริญเติบโต มันก็จะเป็นกลุ่ม humic acid fulvic acid หรือสองตัวรวมกัน หรือจะเป็นในกลุ่มของ อาอาหารเสริมทางระบบราก ที เค พัท ที เค ซอยหนึ่ง เซอร์คอน ที เค ซอยสอง ก็จะเป็นของทีมเกษตร ซึ่งรายการตรงนี้ก็จะเป็นรายการส่วนใหญ่คือ สามแถมหนึ่ง กับ ห้าแถมหนึ่ง หรือจะเป็นฮิวมิซิน humic acid ฮิวมิซินเก้าสิบ ฮิวมิซินอย่างชนิดเม็ด ฮิวมิซินชนิดผง เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ อันนี้เป็นปัจจัยหลักที่เราจะมาใช้ฟื้นฟูทางระบบราก ในส่วนของปุ๋ยเคมีนะครับ ก็จะมีทั้งปุ๋ยอินทรีย์ คนเขียว เซฟซอยหนึ่ง เซฟซอยสอง จะมีในส่วนของอินทรีย์เคมี สิบแปด สี่ห้า ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด หรือ สิบสี่ สี่ อันนี้คืออินทรีย์เคมี ส่วนปุ๋ยเคมีก็จะมีหลากหลายบริษัทนะครับ ที่จะมาร่วมในการจัดงานขายในครั้งนี้ พี่รัชกรครับ เราก็ไปดูปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยหลัก จากในส่วนของปุ๋ยเคมี เราก็มาดูในกลุ่มของ สารที่จะมาใช้ ในการปรับปรุง โครงสร้างของดิน ในด้านของค่าประจุไฟฟ้าความเป็นกรดเป็นด่าง ก็จะมีในส่วนของตัวโดโลไมต์นะครับ ท่านที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบราก เราก็จะมีแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ นอกจากนี้ยังมีในกลุ่มของสารที่จะไป กระตุ้นหรือเรียกระบบรากเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดแต่ละผลิตภัณฑ์ซึ่งเราสามารถที่จะสอบถามจาก ทีมงานในน้องๆบริษัทที่มาร่วมในการจัดงานขายได้ ผมเรียนว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นส่วนของการปรับปรุงดินส่งเสริมการสร้างรากทำให้ระบบรากทำงานได้ดี ในส่วนที่สองที่เราจะลงไปทางระบบรากก็จะเป็นในเรื่องของ การควบคุมโรค อย่างเช่นกรณีของการใช้สารเคมีที่จะลงไปทางดินนะฮะอาจจะเป็นเมทาลักซิลอาจจะเป็นเบนาลักซิลอาจจะเป็นในส่วนของ เอ่อตัว ไตรโคเดอร์มาก็คือไตรซาน เราก็สามารถที่จะ หาดูเลือกในรายการพิเศษที่ท่าน ได้รับประโยชน์สูงสุด คือจริงๆแล้วเนี่ย พี่น้องเกษตรกรที่เคยใช้สารเคมีในกลุ่มไหนก็มักจะใช้สารเคมีในกลุ่มนั้น แต่บางครั้งนะครับในการจัดงานขายเนี่ยเราจะได้มีโอกาสไปฟังว่าสารเคมีในแต่ละบริษัทของบริษัทต่างๆเนี่ยเขาคืออะไรเขามีคุณสมบัติตรงไหน แล้วประโยชน์การใช้เนี่ยจะใช้อย่างไร และผลจากการใช้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงใด นี่เป็นเรื่องที่ เราจะได้รับประโยชน์ คือเราอย่าไปมองแต่ว่า รายการพิเศษอย่างเดียวนะครับ เราต้องมองถึง ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือก ในส่วนของ กลุ่มทางดินเนี่ยผมอยากจะนำเรียนว่ามันเป็นหลัก คือคนเรา ทาน อาหารเนี่ยเราก็ใช้ปาก พืชก็ใช้ทางระบบราก รากจะทำงานได้ดีเนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบของมีความชื้น ก็คือในเรื่องของดิน ดินจะต้องมีความชื้น มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม และก็มีอากาศ คือเรื่องของอากาศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะมองข้ามในประเด็นตรงนี้ไป ผมนำเรียนว่าถ้าไม่มีอากาศ รากไม่ทำงาน นี่เป็นประเด็นยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ทุเรียนต้นใดก็ตามที่มีดินเลนฝุ่นดินเลนโคลนมาปิดหน้าซึ่งมันมากับน้ำหรือมากับการสะสมเนี่ยทุเรียนต้นนั้นจะกลายเป็นทุเรียนยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาดไม่แตกใบอ่อนไม่เจริญเติบโตชะงักการเจริญเติบโตก็แค่เพียงขาดอากาศ เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะดูเลือกหา นอกจากในส่วนของบางผลิตภัณฑ์นะครับ จะมีฮิวมิก และมีฟูลวิก บางบริษัทแยกจากกันเราต้องใช้คู่กัน บางบริษัทอาจจะอยู่ในรวมกันเป็นผลิตภัณฑ์เดียวถามว่าทั้งสองตัวเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างไร ความจำเป็นก็คือในส่วนของตัวฮิวมิกก็จะไปปรับปรุงโครงสร้างดิน การลดค่า ประจุไฟฟ้า คือคำว่าค่าประจุไฟฟ้าเนี่ยหมายความว่า ดิน มีความเป็นกรดสูง ค่าประจุไฟฟ้าสูงมันก็จะเกิดการตรึงธาตุอาหารไว้ เมื่อตรึงธาตุอาหารไว้ธาตุอาหารเหล่านั้นไม่ถูกปลดปล่อย ระบบรากก็ไม่สามารถเข้าไปทำงานได้เพราะฉะนั้นในกรณีของตัวฮิวมิกเนี่ยเขาก็จะไปลดแรงตรึงของค่าประจุไฟฟ้า ไปลดความเป็นกรด นะครับ หลังจากนั้น ก็จะทำให้ธาตุอาหารเนี่ยถูกปลดปล่อยออกมา ส่วนฟูลวิกนั้น ก็จะมีส่วนสำคัญในกระบวนการที่จะไป กระตุ้นหรือการสร้างหมวกรากนะครับให้หมวกรากมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงสร้างหมวกรากใหม่ จริงๆแล้วหมวกรากตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เดินทางพลังงานมาจากใบนะครับ ให้เข้าใจว่าใบผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วส่งพลังงานเหล่านี้ผ่านย้อนกลับมาทางกิ่งผ่านมาลำต้นเข้าสู่รากใหญ่ลงไปสู่รากฝอย อันนี้คือพลังงานที่เกิดขึ้นโดยระบบธรรมชาติในการสร้างหมวกราก แต่ถ้าเราลงไปในดินจะเป็นในกลุ่มของอาหารเสริม ที เค ซอยต่างๆหรือจะเป็นแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ หรือจะเป็นฟูลวิกเขาก็จะไปอยู่ที่หมวกรากและก็จะทำให้หมวกรากเหล่านั้นพัฒนาหรือเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนี่คือถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการฟื้นฟูสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นผมเองจึงต้องเอามาเป็นสาระให้เกิดความเข้าใจ มีประเด็นน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับคือในส่วนใหญ่ในหลายๆคำแนะนำเนี่ยก็จะบอกว่าให้หว่านปูน จะเป็นปูนอะไรก็แล้วแต่ครับ ผม อยากจะ อธิบายอย่างนี้ว่าปูน บางชนิดบางคุณสมบัติมีแคลเซียม บางชนิดมีแมกนีเซียมเล็กน้อยบางชนิดมีซิลิก้าให้เข้าใจว่านั่นคือ ธาตุ ที่อยู่ในตัวของปูนแต่คุณสมบัติของปูนจริงๆนั้นเขาไปแค่ลดค่าประจุไฟฟ้า หรือไปลดความเป็นกรดเป็นด่างเท่านั้น การที่ความเป็นกรดลดลง ค่าประจุไฟฟ้าก็ลดลง ในกรณีที่มีการนำเสนอในเรื่องของธาตุอาหาร ธาตุอาหารเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ พืชได้โดยตรงนะครับเขาต้องรอ จนกว่าจะมีจุลินทรีย์มาผ่านกระบวนการย่อยสลายเพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยเราจะไปหวังประโยชน์จากตรงนั้นคงได้ยาก แต่ถ้าในระยะยาวเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ก็สามารถที่จะย่อยสลายได้เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมองในมุมนี้มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งครับด้วยความเป็นด่างจัด กรณีปูนเปลือกหอยเผา กรณีที่เป็นด่างจัดเนี่ยเวลาเราไปซื้อเราต้องถามนะครับว่ามันความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่ถ้าเป็นด่างจัด หลังจากที่เราให้ไปแล้วภายในเวลายี่สิบวันเนี่ย ระบบของการทำงานของธาตุอาหารจะหยุดชะงักเพราะความเป็นด่างจัดจะทำให้ธาตุอาหารไม่เคลื่อนย้าย ดังนั้น ในประเด็นตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเราไม่สามารถที่จะไปใส่ปุ๋ยได้ เพราะถ้าใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์อันนี้คือกรณีที่เป็นด่างจัด แต่ถ้าเป็นกรณีอย่างโดโลไมต์เขามีค่า เป็นกลาง ซึ่งเราก็สามารถที่จะดำเนินการใส่ได้ เพื่อไปลดความเป็นกรดเล็กน้อยไปปรับโครงสร้างของดินนะครับ เป็นการเติมธาตุอาหารในระยะยาว แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีคุณสมบัติอยู่ในระดับความเป็นกรดเป็นด่างปานกลาง ก็ย่อมไม่ได้มีผลต่อการทำงานของระบบรากและก็ธาตุอาหาร นี่คือรายละเอียดที่อยากจะเพิ่มเติมในการที่เราจะมาการร่วมกันจัดงานขายในวันนี้ สำหรับวันนี้เนื้อหาเรายังไม่จบนะครับ แต่เวลาของเราหมดก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ